วันนี้ตัวกับผมนายพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธี ครบรอบ สิบ ปี ของสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนอำเภอบ้านไผ่ และ ได้โอกาสมาทำพิธีเปิดอาคารสำนักงานแห่งใหม่แห่งนี้ สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนจำกัดบ้านไผ่นั้นมีความมั่นคง เป็นสถาบันการเงิน นะครับที่มีผลกำไรมากมายมีความมั่นคงในการให้บริการ ให้กับพี่น้องประชาชนเป็นสถาบันการเงินที่อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนพวกเราสามารถเข้าถึงแหล่งเงินได้ง่าย นะครับ และวันนี้ก็อยากเรียนพี่น้องว่า เป็นโอกาสดีของพี่น้องประชาชนนะครับที่เราจะจะมีสถาบันการเงินที่มีความมั่นคงนะครับ ให้บริการ นะครับสะดวกรวดเร็ว นะครับ ภายใต้ สโลแกนนะครับ ย่ามมีก็ให้มาฝากย่ามยากก็ให้มาถอนย่ามเดือดร้อนก็ให้มากู้อันนี้คือหลักง่ายๆของสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนจำกัดบ้านไผ่ผู้บริหาร นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนนะครับเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถในการบริหารนะครับด้านการเงินการคลังนะครับมีความสามารถมีความรู้เทียบเท่าธนาคารพาณิชย์เลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขออำนวยอวยพร นะครับเนื่องในวาระครบรอบสิบปีของสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนอำเภอบ้านไผ่และในวาระที่นะครับสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนบ้านไผ่ได้เปิดอาคารสำนักงานแห่งใหม่ก็ขอให้กิจการของสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนอำเภออำเภอบ้านไผ่ จงเจริญรุ่งเรือง นะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไป อยู่คู่กับพี่น้องชาวอำเภอบ้านไผ่ตลอดไปครับสวัสดีครับ